ไอ้หนูเข้ามาแล้ว
วันนี้ครับผู้กำกับ MV ผมครับ ผมทำเพลงกับย่านะ
เป็นไงมาไงคะ
เอ้าก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่ผมเข้าเดอะสตาร์ติดกันมา ย้ายคอนโดมาอยู่คอนโดเดียวกันเขาอยู่ชั้น 6 ผมอยู่ชั้น 8 แล้วก็แบบเจอกันแทบทุกวันตั้งแต่ตอนนั้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าพี่ตั้มก็น่าจะรู้แบบ story ที่บ้านผมเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็
ครับ
เราก็เห็นความสามารถของพี่ตั้มแบบจากละครเวทีหรือว่าจากละครอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าพี่ตั้มก็มีมุมที่แบบ การที่จะเป็นผู้กำกับได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบอยากลองให้พี่ตั้มมากำกับ MV ตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
นั่นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ครั้งแรกไม่เคยกำกับ MV มาก่อน ตื่นเต้นมากๆแล้วก็โหแล้วทำให้น้องด้วยอ่ะก็อยากทำให้ดีแล้วเราก็ ที่เราพอ มีวิชาพอตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยปรากฏไปทำก็
ว่าครับ
สนุกมากแล้วก็อิน
อิน
ด้วยเราอินเรื่องของครอบครัวก่อนแล้วก็ทำออกมานะครับฝากติดตามด้วยนะ
อืม
ชื่อเพลงทิ้งไว้ที่เดิมนะครับ
ได้ครับ
ผู้กำกับตั้ม วราวุธเองนะครับแล้วก็
เย้เย้เย้
เส้นเรื่องเป็น story ของทางบ้านเขานะครับผมครอบครัวปิติทันครับผม
ครับผม
ความไว้ใจที่น้องมอบให้มันกดดันไหมพี่ตั้ม
สุดๆแต่ไม่ได้บอกนะแต่แบบสุดๆเลยอะ ถามจนถามไปว่ามึงแน่ใจใช่ไหมซีดี
ชัวร์ชัวร์มาก
โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรารู้สึกว่าเราทำด้วยความสุขแล้วก็ความเต็มที่สุดท้ายมันออกมาเป็นยังไงก็ ผมว่ามันก็คือมวลที่เรา ตั้งต้นไปอ่ะ
ติดใจไหมคะงานผู้กำกับ
เออใช่ไหม
ติดใจครับจ้างได้นะฮะ
เออ
ซีดีจ้างต่อไหมคะ
ฮะ
ฮะ
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลุยแน่นอนครับลุยแน่นอนครับใช่
ครับ ครับจ้างได้ครับ
เขาบอกมีคนติดต่อเขามามากมายแล้วตอนนี้ผู้กำกับใช่ไหมมีงานเข้ามาละเออ
มีติดต่อมาแล้ว MV อะทำไม่แพงเลยครับค่าตัวผู้กำกับแพง
เออ
ครับผมเพราะว่าต้องเอาไปรักษาปากด้วย ครับผม
ฝากเพลงหน่อยค่ะ
อ่ะ
ฝากเพลงทิ้งไว้ที่เดิมนะครับของน้องชายของผมนะครับซีดีกันทีนะครับผมเข้าไปดูมันเป็นเรื่องราว
อ๋อได้ครับ ครับผม ครับ
story เรื่องเพลงที่น่ารัก ที่ผมว่าอยากให้วัยรุ่นยุคนี้ไปฟังอาจจะได้นึกถึงครอบครัวนะแล้วก็อยากเห็นอีกมุมนึงของความน่ารักของซีดี กันต์ธีร์ที่มีต่อครอบครัวเขาแล้วมันก็เป็นภาพความอบอุ่นที่มันควรจะเกิดขึ้นกับทุกครอบครัว
ครับ
นะครับก็ฝากติดตาม
แล้วก็ ฝาก ติดตามผลงานการกำกับของพี่ตั้มด้วยนะครับผมรับรองว่าถ้าในอนาคตมีติดตามมาเด็ดแน่นอนครับผมรอดูแน่นอน
เราดูเลย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ล่าสุดคิดพิรวัตรจองแล้ว
อ่า
เอาเดี๋ยวคิดพิรวัตรจะทำดีแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วติดตามเลย stay tuned
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีนะคะ